เลยครับเพิ่งแต่จะมา
โอ้ยฝนลิ่นมาแล้วเด้เนี่ย
รอลุ้นก่อน
ได้กินบ่น้อ หืม สิบ่ได้บ่ล่ะปลา ตกตะไคร่
หาจนผลละ
อืม ตกในป่านี่ดงล่ะพี่น้อง ท่านได้จักโตอยู่
กำลังจะมาเพิ่งมา
เออฝนก็ลิ่นมาแล้วเด้อ เริ่มครึ้มมาแล้วน้อยก็สิได้กลับ
เหยื่อหมดแล้ว
เว้อ สิได้กินข้าวบ่ล่ะมื้อแลงนี่
กินคือเก่าเขา
ประมาณ เออ บ่ได้จักโตซื้อเหยื่อก็เบิดเงินแล้วยังมาไปซื้อปลากินบ่ดีบ่
เหลือแต่เจ้าแล้ว
เว้อ
หาปลาซื้อปลาบ่
อืม เอาเงินไปซื้อปลามาป่นดีๆกว่าเยอะเนี่ยหมานบ่ล่ะ
หมาไม่หมาก็ดูเอาเนี่ย
ปลาหยังเนาะ
ปลาเข็งใหญ่
เหรอ
เนี่ย
โอ้
แม่ใหญ่เลย